ผ่านสิ้นปีไปไม่เท่าไหร่นะคะ ถึงเวลาที่จะต้องยื่นภาษีกลางปีกันแล้ว ไปดูกันเลยค่ะว่าต้องประมาณการยังไงเพื่อไม่ให้โดนปรับ หลายคนนะคะจะขอถามว่า เอ๊ะ ฉันขอประมาณการน้อยๆได้ไหม จะได้เสียภาษีกลางปีน้อยๆ ค่อยไปเสียทีเดียวตอนปลายปี คำตอบก็คือไม่ได้ค่ะ เพราะว่ากรณีที่เราประมาณการกำไรสุทธิขาดไปเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิที่เราจะต้องยื่นเสียภาษีตอนสิ้นปีเนี่ย จะต้องถูกปรับด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีเงินเพิ่มอีกร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินภาษีที่ต้องชำระ ดังนั้นเวลาประมาณการต้องประมาณการดีๆค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างนี้จะไม่ผ่านเกณฑ์เพราะว่าเราประมาณขาดไป
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เนาะ แบบนี้เนี่ยสรรพากรไม่ปลื้มค่ะ ส่วนกรณีนี้เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอดี ถือว่าไม่เกินแบบนี้ก็ผ่านเกณฑ์ค่ะ ประมาณเกินไว้ก่อนได้นะคะ แต่ว่าห้ามประมาณขาดค่ะ ดังนั้นทริคง่ายๆในการประมาณการไม่ให้โดนปรับนะคะ ก็คือประมาณการให้ภาษีครึ่งปีที่ต้องเสียเนี่ยไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของภาษีเงินได้ปีที่แล้วที่ได้ยื่นแบบภงดห้าสิบไป และ สอง ประมาณการให้กำไรสุทธิครึ่งปีไม่น้อยกว่ากำไรสุทธิปีที่แล้วที่ได้ยื่นแบบค่ะ แต่หากมีเหตุสมควรที่ทำให้กำไรไม่ถึงตามข้อหนึ่งและสอง ก็อย่าเพิ่งกังวลไปนะคะ สรรพากรไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น หากมีเหตุสมควรจริงๆ เราสามารถชี้แจงได้ก็ไม่โดนปรับค่ะ
บัญชีภาษีกี่ปีก็ไม่เข้าใจ เข้าใจบัญชีภาษีแบบง่ายๆ สนุกสบาย เบาสมอง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์จะได้ไม่พลาดจ้า